ทุกคนเคยเห็นคลิปนี้ไหมครับ นี่ต้องเห็นผ่านตากันบ้างแหละ ตอนนี้สองล้านกว่าวิวแล้วครับ มันไปขโมยหม้อแม่มันครับ มาทุบครับ โอ้โห ของแท้ของแท้ มารอบนี้ครับทุกคน มันไปขโมยประตูรั้วพ่อมันมาครับพ่อมึงจะด่าบละทัก นี่ <laughs> ของแท้ของแท้ มันจะเอามาเห็นอย่างอีก โอ้ยประตูบกยังนะครับเขาทำมาอย่างดีมันเอามาตัดเบิด พี่แซมอย่าไปบอกใครนะ โอ้ยไม่บอกหรอก พ่อเองหาไม่เจอก็มาตามหาอยู่ร้านนี่แหละ อืม <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องว่าแต่เองจะเอามาทำอะไรวะ โอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเอาโครงมาก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าผมจะทำอะไร นี่ผมจะเอามาต่อต่อหน้ายาว ต่อหน้ายาว นี่ตัดก่อนเลย ตัดก่อนเลย <laughs> ตัดอีกแล้วนะ โอ้ยมึงยังบ่จบบ่สิ้นวะกับการตัดนี่ฮึอืมหม้อแม่ก็เอามาทุบครับ ไออันนี้ก็ไปขโมยรั้วพ่อมาอีกครับแม่มาตัดก่อนตัดก่อน อย่าไปพูดเยอะพี่ อืม เชื่อผม นี่ผมยัดเข้าไปนี่เลย พี่ก็เชื่อให้ผมหน่อย นี่แข็งแรงแน่นอน โอ้โหหน้ายาวของแท้ เดี๋ยวต้องตัดใส่อีกอันนึงว่ะทัก พอดีว่ะ พี่ว่า นี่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 สองอันพอดีเลย ใส่ล้อดูสิป๊าดเท่นะวะ <laughs> นาฟ้านาฟ้า อือหือ เป็นไงวะเพื่อน เป็นไงวะฟิลคือไหมวะ ไอ้ยา อู้ยแบบนี้มันจะแข็งแรงไหมวะ มันจะแข็งแรงไหมวะ เอฟ ซี ถาม โอ้ย หน้ายาวขนาดนี้มันไม่แข็งแรงหรอกทักเอ้ย อืม แข็งแรงเลยเนาะพี่คอยดูเด้อ นี่นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ไม่เชื่อผมอีก อืม นี่นี่นี่ เอานี่กดนั่งเลยครับ นี่แข็งแรงไหม แข็งแรงไหมอุ้ย เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมยืนให้ดูว่ามันไม่แข็งแรงดูนะ ดูนะ ดูนะอ่ะจับไว้พี่แซมจับไว้ นี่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 หักไหม มันจะหักไหม ไม่หักหรอกอุ้ยแข็งแรงขนาดนี้ดูอะพ่อผมมีแต่สั่งเหล็กหนามาทำประตูกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีหรอกเหล็กบางๆอ่ะ นี่ผมก็เลยไปขโมยมา <laughs> แต่ผมยังไม่พอใจทรงรถผมว่ะ มันแปลกๆแปลกๆ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้แหละมาใส่อีกอู้ดูอ่ะ นี่นี่ถอดก่อนถอดก่อน โอ้อืมจังไดล่ะทักเอาตัดอีกแล้วนะอู้ยตัดอีกแล้วตัดอีกแล้วโอ้บอกทักเอ้ยพอเถอะหยุดตัดเถอะโอ้ยพระไอพี่ผมไม่พอใจกับทรงรถผมหรอก เดี๋ยวคอยดูเด้อนี่แท่นเครื่องผมก็จะวางแบบนี้แหละเอาเดี๋ยวขั้นตอนแรกมันต้องตัดก่อนพี่ นี่เดี๋ยวผมจะเอาโครงเก่านั่นแหละมาใส่อีกมาต่ออีก เอ๊ะถ้าเอาโครงเก่ามาใส่เองจะตัดทำไมวะอืมพี่ไม่ต้องพูดเยอะดิเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นี่ตัดออกเลยตรงนี้ ไม่ต้องใช้อันนี้เอาทิ้งไป อันนี้เอามาใส่ตรงนี้นี่เห็นไหมดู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 ของแท้มาตรฐาน นี่ตัดตรงนี้ออกอีกโอ้โห ผสมผสานกันไปครับ <laughs> ดูครับ โอ้ย เอาจนเสร็จครับ เอาจนได้ครับ พี่น้องครับ อืมทักเอ้ย เขาจะได้ชมรถเองตอนไหนเนี่ย รถเองจะได้ขับตอนไหนมัวแต่ตัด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 แบบนี้ นี่ผมก็จะตั้งไว้แบบนี้แหละพี่ ดูสิ อือหือโคตรเท่เลย ตรงข้างล่างผมก็จะวางเครื่องทำหูที่ยึดเครื่องมาใหม่ เอาตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะได้ประกบไอ้กับอานตรงเนี้ยพอดีเลยพี่ โอ้โหเห็นทรงแล้วโคตรเท่เลยว่ะพี่เอ้ย นี่พอได้ประมาณนี้ครับ อ้าวเอามาเทียบดูอย่างของมึงนี่ <laughs> พี่เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูจบนะ